ที่ด่านตรวจ
โห แล้วตัวคนขับล่ะคะ
ตัวเขาเองก็ถูกยิงเสียชีวิตโดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ โอ เอฟ นะครับ มีข้อมูลด้วยว่าคนขับคนนี้เป็นอดีตทหารผ่านศึกของจอร์แดน
แล้วเอ่อประเด็นเรื่องแรงจูงใจนี่พอมองเห็นไหมคะว่าคืออะไรหรือว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไง
ครับ คือตามข้อมูลที่มีรายงานออกมานะ ก็ระบุว่าแรงจูงใจเนี่ยน่าจะมาจากความรู้สึกไม่พอใจอย่างรุนแรงมากๆ ต่อสิ่งที่ผู้ก่อเหตุเขารับรู้ว่าเป็นการกระทำของอิสราเอลที่มันส่งผลกระทบต่อชีวิตชาวปาเลสไตน์นะครับ มีการอ้างถึงความรู้สึกที่แบบสุดทนแล้วกับสถานการณ์ โดยเฉพาะเรื่องผลกระทบต่อเด็กๆ เยาวชนอะไรแบบนี้ครับ
อืม ก็สะท้อนความรู้สึกร่วมที่อาจจะมีในหมู่ชาวจอร์แดนเยอะเหมือนกันนะคะ ต่อเรื่องกาซา
ใช่ครับ มีความเป็นไปได้สูงครับ
แล้วเหตุการณ์นี้มันส่งผลกระทบอะไรตามมาบ้างคะ โดยเฉพาะตรงชายแดนเรื่องความช่วยเหลือต่าง
ผลกระทบที่ตามมาทันทีเลยนะครับ คือทางการอิสราเอลเขาประกาศระงับ การนำเข้าความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากจอร์แดนไปก่อนเลยชั่วคราว
ๆ อ๋อ ระงับไปเลยเหรอคะ
ครับ เพื่อจะทบทวนมาตรการเรื่องความปลอดภัยก่อน ซึ่งอันนี้แน่นอนว่ากระทบเรื่องการส่งความช่วยเหลือเข้ากาซาแน่ๆครับ
ค่ะ แล้วทางจอร์แดนเองล่ะคะ เขาว่ายังไงบ้าง
ทางจอร์แดนก็เอ่อเริ่มกระบวนการสอบสวนเหมือนกันครับ แล้วก็มองว่าเหตุการณ์นี้เอ่อมันเป็นภัยคุกคามนะต่อภารกิจด้านมนุษยธรรมของเขาเองทำให้บรรยากาศแถวๆด่านอาเลนบีซึ่งเป็นจุดผ่านแดนสำคัญที่อิสราเอลคุมอยู่เนี่ยก็ตึงเครียดขึ้นเยอะเลยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ทีนี้เราขยับมาดูในฉนวนกาซากันบ้างนะคะ โดยเฉพาะที่เมืองราฟาทางใต้สุดเลย ที่ตอนนี้อิสราเอลคุมอยู่ มีรายงานว่าการสู้รบตรงนั้นนี่หนักหน่วงเป็นพิเศษเลยเหรอคะ
หนักหน่วงมากครับเรียกว่ามีรายงานที่ น่าตกใจออกมาจากวิทยุของอิสราเอลเองเลยนะครับคือมีทหารจากกองพันยานเกราะอัศวินหรือ Knights Battalion เนี่ยเสียชีวิตพร้อมกันถึงแปดนายในเหตุการณ์เดียวเลย
แปดนายเลยเหรอคะ เกิดอะไรขึ้น
เป็นการซุ่มโจมตีครับด้วยการวางระเบิดรถหุ้มเกราะที่ทหารกลุ่มนี้นั่งมาครับ
โห การสูญเสียทหารพร้อมกัน แปด นายในครั้งเดียวนี่ มันส่งผลกระทบมากน้อยแค่ไหนคะ โดยเฉพาะในเชิงจิตวิทยาหรือว่าขวัญกำลังใจ
สูงมากครับส่งผลกระทบสูงมากจริงๆข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ยเขาบรรยายถึงสภาพความเสียหายที่รุนแรงมากทั้งตัวรถหุ้มเกราะแล้วก็ร่างของทหารมีการใช้คำที่ค่อนข้างสะเทือนขวัญนะครับเช่นแบบถูกทำลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรแบบนี้ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความตื่นตระหนกแล้วก็ส่งผลต่อขวัญกำลังใจทหารในพื้นที่อย่างมากเลยครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือเหตุการณ์นี้มันเกิดในพื้นที่ที่อิสราเอลเคยเชื่อว่าแบบควบคุมได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วนะการที่ถูกโจมตีรุนแรงในจุดที่คิดว่าปลอดภัยเนี่ยมันกลายเป็นรูปแบบที่เอ่อเหมือนจะเกิดขึ้นซ้ำๆนะครับช่วงหลังๆนี้แล้วมันก็กำลังท้าทายสมมติฐานเรื่องการควบคุมพื้นที่ของอิสราเอลอย่างจริงจังเลย
อืม แล้วความสูญเสียหนักๆที่ราฟานี่มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวใช่ไหมคะ เหมือนข้อมูลจะบอกว่ามีที่อื่นทางตอนใต้ด้วย
ถูกต้องครับนอกจากเหตุการณ์ที่ราฟาเนี่ยในพื้นที่อื่นๆทางตอนใต้ของกาซากองทัพอิสราเอลก็ออกมายอมรับเองนะครับว่าเสียทหาร